เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม Fall Guys นะฮะ เกมนี้เนี่ยก็เหมือนเป็น Battle Royale แนวน่ารักน่ารักนะครับผม แล้วก็แบบเออเราต้องเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายให้ได้นะฮะ โอเค ออกตัวไปก่อนหมามันจะสุ่มด่านให้เราเล่นนะฮะทุกคนเหมือนเกมกีฬาสีอ่ะ เออ แล้วเราก็แบบเขาจะคัดเลือก โอ้จะโอ้ยโดนฟาด โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค วิ่งก่อน วิ่งก่อน โดด เออ มันคือโดด เออ ตรงนี้เราต้องขึ้นแล้วก็กระโดดขึ้นมาครับผม อึ๊บ อ่า โอเคมา รอบนี้เขาเอา สี่สิบ คนนะฮะ ดูจากด้านบนจะโอ้ยโอ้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 กระเด็นกระดอน โอเค เอาผ่านผู้เข้ารอบแค่ สี่สิบ คนเท่านั้น โอเค ไปไปตอนนี้เรายังอยู่ข้างหน้าอยู่ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้ขึ้นยากมากนะ แต่ว่าผมจะ ว่าจะขึ้นได้จะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตกจนได้ โอ้โหไปก็ไป ชีวิตชอบเสี่ยง <laughs> ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นี่สบายมากเลยโอ้ยโอ้โหไม่ได้อีกแล้วโอ้ยโดนฟาดอีกแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุกลุกลุกโอเค โอเค ไปฮะโดดไป กระโดด กระโดดซับสองกระโดดสามจังหวะ <laughs> กระโดดสี่จังหวะเอ้ยเอาโอ้โหตกอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ พุ่งไป โอเคกระโดด อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพุ่งไปครับผมโอ้โหรอดรอดรอด <laughs> อ่าโอเคเราเป็นผู้เข้ารอบครับผมอ่า เยี่ยมเออ <laughs> น่ารักมากเราคือผู้เข้ารอบสี่สิบคนฮะตอนนี้แบ่งกันเป็นสามทีมแล้วก็เราต้องทำลูกบอลเนี่ยให้เป็นสีของทีมเรานะครับผมโอ้ยจุดโอ๊ยเดี๋ยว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  อุ๊ยจิ๊บปึ๊บกระโดดปาดครับผมนี่บังเอาเดี๋ยวไปช่วยเขาดันทำไมล่ะเนี่ย โอ้โหคือเล่นแบบทีมแบบนี้นี่แบบ ยากนะเอออยากเล่นแบบคนเดียวมากกว่าไปดันไปเพื่อนเพื่อนไม่ได้โดดชนไปครับผมโอเคโอ้ยอาจจะ <laughs> ก็ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสีเหลืองมีลูกเดียวเอง เฮ้ยสีเหลืองลูกบอลไปไหนหมดเนี่ย ตายแล้วแต่แล้ว ทีมไหนแบบ อ่าลูกบอลน้อยสุดเนี่ยก็จะตกรอบไปนะครับผมเขาคัดแค่สองรอบเท่านั้นเอ้ยสองทีมเข้ารอบเท่านั้น มีเวลาเหลืออีกสี่สิบห้าวินะครับชนกลับไปโอ้โหไปสีแดงเฉยเลย สีเหลืองโอ้โหเพื่อน โดดอุ้ยไปโดน <laughs> โอ้สีเหลืองได้น้อยสุดเลยตอนนี้เนี่ยไม่ชอบเล่นแบบทีมเลยครับผม เล่นแบบทีมแล้วแบบเออความเสี่ยงเยอะนะครับเฮ้ยมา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  ช่วยช่วยดันช่วยดัน <laughs> สีฟ้าช่วยดันไปทีมเราเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะสีเหลืองสี่ลูกสามลูกครับผม หมาโดดชนโดด <laughs> หม่งลม โดดชนไปโอเค เพื่อนเพื่อนเราต้องไม่ใช่สองที่สุดท้ายโอ้โหโดด ไอ้ได้ไหมเหลือเจ็ดวิอุ้ยโอ้โหสีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองอีกแค่ลูกเดียวสามสองหนึ่งโอ้ยไม่นะไม่นะโอ้โห ไปวิ่งวิ่งนินจา นินจานกฮะมีหางด้วยหางน้องน่ารักมาก <laughs> โอ้ยโอ้ยอย่าชนดิอย่าชนดิเพื่อน อึ๊บปุ๊บปับปับโอเค วิ่งวิ่งอาจจะโอ้ยโอ้ยมันไม่ไปโอ้ย <laughs> โดนชนหมดเลยโอเคกระโดดพุ่งเอาเอื้อเด้งเด้งไปครับพุ่งไป <laughs> กระโดดข้ามพุ่งไป พุ่งไปเออมามาได้อยู่พุ่งไปโอเค <laughs> เล่นเอาอย่างนี้เลยนะฮะโอ้โหแต่ว่าข้างหน้าเขาวิ่งไปกันเยอะแล้ว ไหนไหนไหนปั๊บโอ้ยอย่าดึงอย่าดึงไอ้หมาป่าดึงอีกโอ้ ปึ๊บนี่ โอ้โหผิวผิว ไป ถึงไหนกันแล้วอุ้ยข้างหน้าไปกันเยอะมากปั๊บโอ้ยอย่าล้มสิลูก ปั๊บโดดสองจังหวะปั๊บเอ้ยพุ่งไป โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อน เดี๋ยวช้าโอเคปั๊บไปเออ ปั๊บพุ่งไป พุ่งไปโอ้โหเกือบตก <laughs> เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเข้ากันไปเยอะมาก โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตก พุ่งไป เราต้องหลบลูกบอลพุ่งขึ้นมาเออโอ้ยโอ้ยยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปดแล้วพุ่งเข้าไปเออ เกือบเป็นแล้วโอเคด่านนี้คัดผู้ตกรอบสิบห้าคนนะฮะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่านนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่พอได้อยู่ ใครตกสิบห้าคนแรกถือว่าแพ้ไปนะฮะโอเควิ่งไปวิ่งไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาจังหวะก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องมาแท่นี้โอเคอย่าดึงนะเฮ้ยอย่าดึงนะเฮ้ยมามามาฝั่งนี้ดีกว่าโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเด้งโดนเด้ง อย่าอย่าอย่าดึงอย่าดึงอย่ามาจับ นะวิ่งไปโอเคโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองอันอันนี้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  โอเคแล้วก็ วิ่งมาฝั่งนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตกโอ้โหยืนขอบ ยืนขอบครับทุกคน อ่ะมานี้ได้อยู่โอเคตกไปแล้วแปด ตกไปแล้วแปดครับมาสีม่วง นี่สีชมพู โอเคฮะ ไปไปเก้าแล้วโอ้โหอีกสี่คนตกยากจังเลย เฮ้ยมานี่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 นี่อุ้ยอุ้ยชนไอ้เสานี่มันเด้งนะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ฮะตรงนี้อยู่มีแท่นบังให้สบาย เราไม่ไปฝั่งนั้นเราจะพยายามวิ่งอยู่ตรงกลางๆนะครับผม โอเคพื้นที่เราจะได้มีเยอะๆเนาะ <laughs> เหลืออีกแค่สามคน ตกไปสามคน อ่า แล้วก็วิ่งกลับมาโอ้โหเวียนหัวเลยเนี่ย <laughs> วิ่งกลับไปกลับมาเวียนหัวเนี่ย เฮ้ยอีกสองคนเท่านั้นเหลือสองคนครับผมนี่เราอยู่สีฟ้าฝั่งนี้ดีกว่าโอ้โหพื้นที่ให้วิ่งเยอะมากเลย เฮ้ยอีกแค่คนเดียวเท่านั้น ไปเลยเพื่อนใครจะเสียสละ เรามาฝั่งนี้เรียบร้อยเย้เข้ารอบโอ้โหด่านนี้ <laughs> ด่านนี้มันยากมากเลยนะทุกคนคือน่าจะเป็นด่านแบบตัดสินตัดสินแชมป์ได้เลยอ่ะ โอ้ my god ผมไม่เคยขึ้นถึงชั้นที่สี่ได้เลยอ่ะ <laughs> ชอบไปตายอยู่ชั้นสองอ่ะเออด่านนี้ยากมาก โอ้โหเหลือยี่สิบสองคนนะครับ เหมือนกับจะคัดกันเลยหรือเปล่าเนี่ยเอาแบบ แค่อันดับหนึ่งคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ โอเคไปไป อุ้ยอุ้ยจะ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  ไม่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 ขอปลอดภัยแล้วกันขอปลอดภัยแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้มันเด้งขึ้นได้นะทุกคนแต่ว่ามันเสี่ยงมากเลยถ้าเรากะจังหวะผิดนะโอเค ไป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  โอ้ my god เอ้ยลูกบอลลูกบอลหลบแบบโอ้ย หลบแบบดิจิตอลอือ มาไม่เสี่ยงครับมันลัดขึ้นไปได้นะตรงนี้ แต่ว่าเราไม่เสี่ยงกระโดดไปกระโดดไปกระโดดตกตกอย่าพึ่งนะลูกบอลโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำน้ำมันไล่ไล่ก้นขึ้นมาเรื่อยๆโอ้ย โอ้โหโดนลูกบอลอีกแล้ว เดี๋ยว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  ผมรู้แล้วว่ามันจะไม่รอดถ้าไปแบบนั้นอ้าโอ้โหตาย <laughs> โคตรยากจัดจัดโอเคครับผม Fall Guys คลิปแรกก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับอ่าวันนี้มาวอร์มมือเนาะเออถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมไปละ
บายบาย